เส้นหมี่ไก่ฉีก 50 บาทจากเปิดท้ายกากหมู เคยเห็นเลยนะ อันแกจะขายพวกแบบ ทอดมันด้วยอะทุกคนแล้วก็แกก็จะขายแบบนี้ วางขายแบบนี้ เป็นเส้นหมี่ไก่ฉีก อยู่ข้างๆอะ ขาย ถามว่าอร่อยไหม มันกินเพลินๆอะ กากหมูชิ้นใหญ่มาก คน ผักไปใหญ่มาก เออจะชอบไข่ขาวเว้ยแล้วกูอะไข่แดงค่ะ ไข่แดงคือ the best อร่อยมาก จะหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย